ใครใหญ่ก็ได้ของเยอะ ในซอยไม่มีข้าวจะกิน ข้าวไปลงแค่บางบ้าน เซเว่นถูกทุบหมดทุกสาขา โดนปล้นของทำงานจากกรุงเทพอะ แล้วกลางคืนก็แบบตั้งวงดื่มเบียร์ทั้งที่คนที่แบบเขาทำงานจริงๆเขาทำงานกันจนไข้ขึ้น เขาไม่มี center ประสานเจ็ตสกีแล้วก็เรือนะคะ จากจังหวัดภูเก็ตเข้าไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจ่ายตังเอารถสไลด์เนี่ยขนอาสาสมัครเข้าไปถึงหาดใหญ่ตั้งแต่เช้าของวันที่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก แต่เมื่อไปถึงเนี่ยกลับไม่มีคนมารับเขาที่หน้า location ทั้งๆที่เราถึงตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว แป้งมองว่าอันเนี้ยมันไม่มีการประสานงานที่มันชัดเจนว่าเฮ้ยเมื่อมาถึงแล้วต้องรายงานตัวกับใคร แล้วเขาจะต้องไปทำอะไรบ้าง mission ของเขาคืออะไร อันเนี้ยแป้งบอกเลยว่ามีเจ็ตสกี มีเรือจากภูเก็ตแล้วก็จังหวัดใกล้ๆเข้าไปช่วยในหาดใหญ่จำนวนมากเลยนะคะ เขาไม่มีคนนำทางเพราะเขามาจากต่างพื้นที่ เขาไม่รู้เลยว่า mission ที่ต้องทำคืออะไรก่อน แป้งมองว่าอันนี้ก็เป็นการล้มเหลวที่เขาไม่มี center ในการที่จะรับอาสาสมัครที่จะจ่ายงานว่าแต่ละคนเนี่ยต้องทำอะไร แล้วแป้งก็มองว่าทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายหน้างานจำนวนมาก ขอใช้คำว่าห่วยนะขออนุญาตจริง คือคือเขาไม่เขาไม่มี center ที่ประสานงานระหว่างจุดเอ่อช่วยเหลือแต่ละจุดว่าแต่ละจุดมีอะไรขาดอะไร มันเลยทำให้เกิดความสับสนหน้างานเยอะมาก ไอเนี้ยคือเรื่องที่สองแล้วเรื่องที่สามเนี่ยพอคนที่เข้ามาช่วยไม่มีการลงทะเบียน มันทำให้เกิดกู้ภัยในคราบโจรจำนวนมากเลยนะคะ มีคนใส่ชุดกู้ภัยอยู่กันแต่หน้าร้านทอง ทุกคนเป็นกู้ภัยได้หมดแค่ติดปลอกกับใส่เสื้อ เนี่ยคือการบริหารจัดการที่ล้มเหลวสุดๆ เราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร หน้างานมามาถึงปุ๊บถ่ายรูปโพสต์ แล้วมันก็มีแบบนี้จำนวนมากแป้งก็เลยมองว่าเฮ้ยพอคุณไม่มีการประสานงานส่วนกลางไม่มีการลงทะเบียนอ่ะคุณแยกไม่ออกหรอกว่าใครคือคนที่มาทำงาน หรือใครที่มาแล้วมาเอาคอนเทนต์แล้วอย่างเงี้ยความช่วยเหลือมันไปอยู่ตรงไหน เรือกับเจ็ตสกีมีเยอะมากนะคะ คุณเกม แต่อยู่ตรงไหนอ่ะทำไมคนยังเดือดร้อนขนาดนี้ เขาได้แต่ทำข้าว พอเรือไม่เข้าไปส่งเนี่ยเขาพูดคำนี้เลยค่ะ แต่ละคนแข่งแย่งชิงดี ใครใหญ่ก็ได้ของเยอะ ในซอยไม่มีข้าวจะกิน ข้าวไปลงแค่บางบ้าน ของมันไปลงแค่บางที่ แล้วไอ้ที่ที่มันไม่มีของมันก็คือไม่มีชาวบ้านที่เขาพอจะเดินออกจากซอยได้ เขาต้องเดินจากซอยบ้านอ่ะเป็นกิโลเพื่อที่ไปรับจุดของแจก ถ้าคุณสามารถขับรถเอาตัวเองเข้ามาในพื้นที่ได้อ่ะซึ่งเป็นรถใหญ่อ่ะทำไมเราไม่เอาจุดแจกของอ่ะเข้ามาอยู่ให้มันใกล้ชาวบ้านมากกว่านี้ ระหว่างทางที่เราเดินสิ่งที่น่าเศร้าคือเซเว่นถูกทุบหมดทุกสาขา โดนปล้นของโดนเอาของ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันมันควรจะจัดการได้ดีกว่านี้ไหมภารกิจของเราทุกวันอ่ะคือส่งข้าวส่งน้ำให้ได้เยอะที่สุดต้องทำยังไง ไม่ใช่ว่าบินมาแบบทำงานจากกรุงเทพอ่ะแล้วกลางคืนก็แบบตั้งวงดื่มเบียร์